ความแตกต่างระหว่างอนิเมะและมังงะในโคนัน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยง คนรักโคนันนะคะ เพื่อนๆชอบโคนันแบบไหนมากกว่ากันคะ ระหว่างอนิเมะที่เป็นการ์ตูน หรือภาคมังงะที่เป็นหนังสือ สำหรับแอดมินแล้วนะคะ แอดมินชอบภาคมังงะมากกว่า เพราะว่ารายละเอียดบางอย่างในภาคอนิเมะก็ถูกเพิ่มเข้ามา และบางอย่างก็ถูกตัดออกไปอย่างน่าเสียดาย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่แอดมินคิดจะทำ topic เรื่องของความแตกต่างระหว่างอนิเมะและมังงะขึ้นมาสำหรับแฟนๆตัวยงของการ์ตูนโคนันโดยเฉพาะ โดยแต่ละตอนนะคะที่มีจุดแตกต่างกัน แอดจะทำออกมาเป็นซีรีส์และแยกกันเป็นตอนๆไปนะคะ จะได้ไม่งงหรือว่ายาวมากเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าระหว่างภาคการ์ตูนกับในหนังสือมีความแตกต่างอะไรกันตรงไหนบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตอนแรกนะคะของการเปิดตัวการ์ตูนโคนัน นั่นก็คือโคนันเล่มที่หนึ่งที่มีชื่อตอนว่าเชอร์ล็อกโฮมแห่งยุคเฮเซ และโคนันปีหนึ่งตอนที่หนึ่งที่ชื่อว่าคดีฆาตกรรมบนรถไฟเหาะค่ะ ในตอนนี้นะคะ ถือว่ามีข้อแตกต่างอยู่ด้วยกันถึงหกจุดนะคะ ได้แก่ จุดแรกนะคะก็คือในภาคอนิเมะเราจะเห็นว่าเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนออกมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ทั้งๆที่ในภาคมังงะ กลุ่มขบวนการนักสืบเยาวชนปรากฏตัวออกมาในเล่มที่สองในไฟล์ที่แปด ที่ชื่อว่าบ้านผีสิงค่ะ เป็นตอนที่อายุมิเกนตะและมิซึฮิโกะนะคะ ชวนโคนันไปพิสูจน์บ้านผีสิงกันค่ะ จุดที่สองนะคะ ด็อกเตอร์อากาสะและโมริโคโกโร่ ในภาคอนิเมะนะคะ พวกเขาทั้งสองคนก็ปรากฏตัวออกมาตั้งแต่ตอนแรกๆในคดีฆาตกรรมบนรถไฟเหาะเลย ทั้งๆที่ในมังงะนะคะ โมริโคโกโร่และด็อกเตอร์อากาสะปรากฏตัวออกมาในไฟล์ที่สอง ที่ชื่อตอนว่านักสืบที่ตัวหดเล็กลง จุดที่สามนะคะ ในภาคอนิเมะ คดีที่เปิดตัวคุโด้ ชินอิจินั้น เจ้าของคฤหาสน์ทำการฆาตกรรมเพื่อนของเขาที่ชื่อยามาซากิ แต่ในภาคมังงะนะคะ เจ้าของคฤหาสน์ได้ทำการฆาตกรรมภรรยาของเขาเองค่ะ จุดที่สี่นะคะ ในมังงะตอนที่รันพยายามจะเตะชินอิจิ ชินอิจิใช้วิธีกระโดดหนีออกไปทางอื่น แต่ในภาคอนิเมะเขาไม่ได้กระโดดหนี แต่เอาหน้าไปซุกไว้ที่กระโปรงของเธอแทน จุดที่ห้านะคะ ในตอนที่ผู้ชายถูกตัดหัวบนรถไฟเหาะ ในภาคอนิเมะนะคะ จะใช้แสงสว่างๆแทนการปล่อยเลือด แต่ในมังงะกลับได้เห็นเลือดโชกสยดสยองโดยไม่มีการเซ็นเซอร์ และจุดที่หกนะคะ หลังจากไขคดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นตอนที่ชินอิจิพบเห็นการซื้อขายแปลกๆของชายชุดดำนะคะ ในภาคมังงะเขาได้ใช้กล้องถ่ายรูป ถ่ายตอนแลกเปลี่ยนของกันเอาไว้ด้วย แต่ในภาคอนิเมะเขาเพียงแค่ยืนแอบฟังอย่างเดียวเท่านั้น และและนี่ก็เป็นจุดแตกต่างทั้งหมด หก จุดนะคะ ระหว่างโคนันภาคอนิเมะและโคนันฉบับหนังสือการ์ตูนค่ะ ใครที่อยากรู้ว่าที่แอดมินทำมานั้นจริงหรือไม่ก็ลองกลับไปดูและหาเทียบความแตกต่างกันได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะแอดขอจบเอาไว้ที่เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปแอดจะมาพาเพื่อนๆไปดูความแตกต่างของโคนันกันตอนต่อๆไปค่ะ หวังว่าใครที่ชอบสังเกตรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ก็คงจะถูกใจกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ